วิธีการดูประวัติเข้าชมเว็บครับว่าดูเว็บอะไรไปบ้างครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโอ๊ตครับวันนี้โอ๊ตก็จะมาสอนวิธีการดูประวัตินะครับย้อนหลังว่าเราเคยเข้าเว็บอะไรไปบ้างนะครับจะได้แบบบางทีเราเข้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 าไปเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวเว็บอะไรล่ะที่เราเคยเข้าไปแล้วบ้างนะครับ แล้วเราจะหายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองหากันดูครับ ครับผม ก่อนอื่นก็คือผมจะเข้ามาที่ก่อนอื่นนะครับผมผมก็จะเข้ามาที่ Chrome ครับผม เสร็จแล้วผมก็จะ เข้าเว็บไปนะครับเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นผม ดูคลิปนี้ อะไรครับแล้วก็ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับบางทีเราดูคลิปดูอะไรไปของเราอะไรครับก็กดไปครับ อ่า พอเรากดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเค เอ้ยตะกี้เหมือนเราดูอะไรไปนะหรือว่าวันก่อนเราดูไปไปครับก็คือเราสามารถที่จะ กดจุดๆๆข้างบนนี้ครับสามอันนะครับเออไม่ใช่ครับโทษทีครับลงมานิดนึงครับ เป็นจุดๆๆสามอันข้างบนสุดเลยนะครับเลื่อนลงมาครับ แล้วก็กดไปที่ ประวัติการเข้าชมครับผม อ่าคราวนี้เขาก็จะโอ้ แบบว่าตะกี้ผมเข้าไปเยอะมากเลยครับประมาณสิบคลิปเลยก็คือคลิป YouTube เนี่ยครับเราก็ดูว่า เฮ้ยอันไหนเรา คุ้นๆนะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยครับอย่างเช่น เอ่อไม่ไม่หนีไม่จ่ายอะไรเงี้ยครับเราก็กดไปนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมานะครับเป็นเว็บที่เรา เป็นเว็บที่เราเคยเข้านะครับเดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูครับ ว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่า แล้วถ้าเกิดว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากหาวันอื่นเราไม่ได้หาเร็วๆนี้ล่ะเราจะทำยังไงนะครับเราไล่ยังไงดีก็คือกดจุดๆๆข้างบนเหมือนกันครับประวัติการเข้าชมครับ อ่ะคราวนี้เราก็ลองไล่ดูเลยว่าอย่างเช่น เอ่อเป็นวันที่เนาะอันนี้เป็นวันที่ เป็น วันที่สามนะครับอะไรเงี้ยครับก็จะมี ที่ผมเคยเข้านะครับ ดูหนังอะไรว่ากันไปเราก็จะรู้หมดนะครับว่า วันไหนเราทำอะไรนะครับ วันนี้ดู วันนี้ฟังเพลงนะครับอันนี้คือฟังเพลง อ่ะแล้วก็กดเข้าไป ครับเราก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้คลิปแบบนี้นะครับ เราเข้าวันที่เท่าไหร่บ้างนะครับถ้าเกิดว่าหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาที่ ตรง search ได้นะครับแล้วก็ search อาจจะเป็น เอ่อ บางทีเราหาอะไรอยู่อย่างเช่น Sonic นะครับ อันนี้ผม search เพลงลอยกระทงนะครับ ส่วนวันที่สองอะไรเงี้ยครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อเรา search อะไรวันไหนประมาณไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็ กดเข้าตามลิงก์นี้ได้เลยครับ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันมีอยู่ล่ะประวัติการเข้าเว็บนะครับ ก็คือกดล้างข้อมูลการท่องเว็บครับ แล้วก็อันนี้มันคือการลบแบบพื้นฐานนะครับ เราก็สามารถลบขั้นสูงได้ หรือว่าลบพื้นฐานแล้วก็กดตรงนี้ครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็กดล้างข้อมูลครับ แล้วผมจะเก็บคุกกี้ไว้นะครับ ผมลบทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็กดล้างข้อมูลเลยครับ ก็คือเป็นการ รีเซ็ตตัวประวัติข้อมูลทั้งหมดที่เราเคยเข้านะครับ ปึ้ง นะครับ แล้วก็ตกลงครับ อ่ะ คราวนี้ประวัติก็จะหาย คราวนี้ประวัติก็จะหายหมดแล้วนะครับ ไม่มีประวัติเหลือเลยนะครับ แล้วก็จะไม่รู้แล้วว่าเข้าเว็บอะไรบ้างนะครับ ครับจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ในการ จัดการตัวประวัติเข้าชมของเรานะครับ หรือว่าอยากดูเว็บหลังๆ หรือว่าอยากดูเว็บที่เคยเข้าไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าง่ายๆแค่นี้ครับ งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ